ที่เอานางมาพูดวันนี้เพราะว่านางเพิ่งแต่งงาน
ใช่
อย่างแรกเลยคือเรา list จำนวนแขก
อืม
อืม
เพราะว่าก่อนที่เราจะไปหาสถานที่อ่ะคือเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีจำนวนกี่คน
เออ
อืม
ชุดเช้าของเราเนี่ยมี 250 ส่วนงานเย็นก็จะอยู่ที่ประมาณ 250ถึง300 อันนี้เป็นเพื่อนอย่างเดียว เราพยายามจองทุกอย่างภายในธันวา เพราะทุกครั้งที่มันขึ้นปีใหม่ rate มันจะขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่เลือกนานมากคือชุดเพื่อนเจ้าสาว
เงียบ
เพราะเพื่อนเจ้าสาวเรา 13 คน
หลากหลาย
13 แบบจ้ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสามคนอีกแล้วนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะนั่นก็คือคุณไอซิงค่ะ
ค่ะ
ทีมงานทีมงานค่ะทีมงาน
เป็นหนึ่งในทีมงานของเรานะคะ
ทีมงาน
แต่ว่าที่เอานางมาพูดวันนี้
ค่ะ
เพราะว่านางเพิ่งแต่งงาน
ใช
ก็เลยอยากจะมาเมาท์มอยกันหน่อยเพราะว่าเผื่อมีใครมีคำถามช่วงนี้แบบว่ากำลังเตรียมงานแต่งงานกันอยู่หรืออะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าตอนซิ่งเตรียมงานแต่งงานกับตอนเราเตรียมงานแต่งงานมันค่อนข้างแตกต่างกันเนาะแล้วก็
่ อืม อืม
budget อะไรอย่างนี้เผื่อใครอยากรู้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
เออ
subscribe นะคะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวไปฟังกันเลย มาถามก่อนว่าหลังจากที่คุยกับผู้ใหญ่เสร็จแล้วอะอย่างแรกที่ทำเลยอะซิ่งทำอะไร
อ่า
list จำนวนแขก เพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าเรามีความเป็น organizer มาก่อนนิดนึง
เออใช่
อืมอืม
ใช่เราก็เลย <laughs> เราเป็น
ไม่นิดอะ
organizer มาก่อนซึ่งเราก็ยังเป็นอยู่
เออ เออ
ก็เลยเรามีการแบบว่าได้มีโอกาสได้จัดงานแต่งให้หลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเมย์เนาะที่มัน
อ่า
เออ
จัดงานแต่งให้เพื่อนแล้วก็มาจัดให้นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืม
ก็เลยค่อนข้างแบบว่ามีในหัวพอสมควรว่าเราต้องทำอะไรก่อนบ้าง อย่างแรกเลยคือเรา list จำนวนแขก
อืม
อืม
เพราะว่าก่อนที่เราจะไปหาสถานที่อ่ะ คือเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีจำนวนกี่คนเนื่องจาก
เออ
อืม
ว่าเวลาเราไปปุ๊บอะเราจะได้scope down ได้ สมมติเรามีแขกแค่300เราก็ไม่ต้องไป Four Seasons ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออเข้าใจ
อ่าอ่า
หรือว่าถ้าเรามีแขก100กว่าคนเราสามารถไปร้านอาหารหรืออะไรได้
เข้าใจ
อืม
เออ
เราก็เลยนั่ง list แขกก่อน ซึ่ง list แขกเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องเอาทั้งแขกของด้านพ่อแม่เจ้า
อืม
ฝ่ายชาย
บ่าว แล้วก็พ่อแม่เรามาด้วย
อืมแล้วพวก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนอีกใช่ไหม
อืม
ใช่เพื่อนเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือตอนของซิงซิงคือ list แขกแต่ของนี่คือพุ่งไปที่สถานที่ก่อนเลย
พูดมาก่อนเลยจ้ะ
ซึ่งมันก็คืออย่างที่ซิงบอกแหละ
อืม
ไม่งั้นเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า limit ของแขกเราจะขนาดไหนอย่างของเราอย่างเงี้ยตอน
อืม
ใช่
นั้นที่เราไป limitation ของเราค่อนข้างเยอะด้วยเพราะตอนนั้นเรามีโควิด แต่ตอนนี้ของซิงที่จัดไปมันเมื่อประมาณ
อืม
2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะ
2 อาทิตย์ที่แล้ว
ซึ่งก็ไม่มี limitation อะไรทั้งสิ้นคือมันปล่อยฟรีได้เลย
อืม มันง่ายมันง่าย
ใช่
อันเนี้ยในมุมของ organizer เองที่แบบจัดงานแต่งงานด้วยตัวเองเนาะแต่อันเนี้ยด้วยความที่ไม่ได้มีหัวเรื่อง
เออ
organize ไม่ได้เป็น organizer ไม่ได้เป็นอะไรก็คือไม่รู้ไง
เลือกจากที่ก่อน
มุ่งไปที่สถานที่ก่อนเอาที่ชอบแล้ว
เออ
ใช่
เดี๋ยวมา scope down แขกทีหลัง
อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะสรุปของซิ่งแขกเท่าไหร่
แขกเราแบ่งเป็น2วัน คือตอนแรกจริงๆอ่ะเรายังไม่ได้แบ่งนะแต่เราอะมา
อืม
อืม
ดูใน asset ก่อนว่าในมือเรามีอะไรบ้างด้วยความที่เราเป็น
เออ
อืม
organizer เนาะ เราทำร้านเหล้า เรามีซัพพลายเออร์อะไร
เออ
เออ
บ้างเราก็เลยลองมานั่ง
เออ
list ดูว่าเราคิดว่าเราจัดงานให้แขกมา เรารู้ว่าถ้าคนที่ตื่นมาแต่งหน้าตี 3อะแล้วลากจน after party ตี 3อะคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือยมมากเพื่อนเจ้าบ่าว
ยมใช่
อืม
เจ้าสาวก็ยม
ใช่
อืม
เราก็เลยมีไอเดียนี้กับเจ้าบ่าวตั้งแต่แรกว่าเราจะแบ่ง 2 วัน
เออ
วันหนึ่งคือให้ผู้ใหญ่ไปเลยจ้ะผู้ใหญ่อยากทำอะไรขันหมากเอาอะไรให้เต็มที่เป็นงาน
อืม อืม
อืม
เช้า
อืม
อืม
อีกงานหนึ่งคือสำหรับเราและเจ้าบ่าวก็คืออยากปาร์ตี้อะไรเอาให้เต็มที่
อืม
แล้วก็ใช้ร้านตัวเองให้เกิดประโยชน์
ถูกต้องค่ะ
อืม
ถูกต้องนั่นคือ
เออ
เออบ้านอะไรคะเอ
พีกาบูและเชลเฮน
ถูกต้องค่ะ
เองนะคะ
อ
ใช่ก็เลยแบบเป็นไอเดียนั้นว่าเราจะแยกวันกัน เราก็เลยแยกแขกออกเป็น
อืม
2 ชุด ชุดเช้าของเราเนี่ยมี
อืม
250 ซึ่งอันนี้คือตัดแล้วนะ ก็คือตอนแรกมันไปถึง 300 แหละ แต่เราบอกว่าเออเราอยากจะแบบไม่อยากให้มันใหญ่ไป
อืม
อย่าเออ
ขนาดนั้นส่วนงานเย็นก็จะอยู่ที่ประมาณ 250ถึง300 อันนี้เป็นเพื่อนอย่างเดียว ก็เลยแยกวัน แล้วก็ค่อยไปหาสถานที่ให้มันโอเคกับจำนวนแขกของเรา
อ
อ่
ื
ใช่
า
ม
ซึ่งธีมงานเช้ากับงานเย็นของเราคือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเช้าก็คือแบบถ่ายรูปสวยให้ผู้ใหญ่มีดอกไม้สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งต่างกันใช่ อืม
อืม
ก็คือเน้นไปที่ให้ผู้ใหญ่happy มากกว่าอะไรเงี้ย งานเช้าเนาะเป็นงานหมั้น
อืม
แล้วก็เป็นงานพิธีแบบแห่ขันหมากอะไรต่างๆ เราก็เลยหาสถานที่ที่อยากได้เป็น
อืม
semi indoor outdoor ก็คือสามารถออกไปถ่ายรูปข้างนอกได้ด้วย
อืม
แต่ว่ามีแอร์ให้มันไม่ร้อน
อืม อืม
อืม
พองานเย็นเนี่ยก็คือเป็น after party เลย
อืม
ซึ่งของเราก็เป็นอยู่ในบาร์อยู่แล้ว
ใช่ก็คือปาร์ตี้เลย
ก็คือรู้อยู่แล้วว่ามันเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
แล้วก็
แต่ก็มี backdrop ถ่ายรูปอืม
ใช่มี backdrop ก็คือมี backdrop มีเป็นงานแต่งจริงจังทุกคนจะคิดว่ามาปาร์ตี้แต่ว่าจริง
เออ
ๆ มันเป็นงานแต่งนะอะไรเงี้ยที่อยู่ใน
เออ
เออ
บาร์เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งจริง
เออ
ๆ อุปสรรคที่ organizer concern ที่สุดคือเรื่องฝน
เออใช่
เรื่องฝนมีส่วนในการเลือกวันแต่งงานด้วยเหมือนกัน
เอออืม
เออ
ตอนแรกเราจะแต่งปลายปี ซึ่งทุกคนแต่งปลายปีมันเย็นมันอากาศดีมัน
เออเออ
อืม
อะไรต่างๆแต่ด้วยปีที่แล้วอ่ะเราดูมาแล้วว่า
อืมอืม
เออ
แต่งปลายปีใช่ว่าฝนจะไม่ตกนะจ๊ะ ปีที่แล้ว 24 ธันวาสาดเลย
เออ
เราก็เลย
เออ
เออ
บอกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนในช่วงแบบโลกร้อนแบบนี้อะไรเงี้ย
เออเออ
เราก็เลยพยายามจะแต่งให้เร็วกว่าฝน
อืม อ
อ๋อ
ใช่
ืมแต่ง
เออ
แต่งให้เร็วกว่าฝนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปแบบแย่งกันช่วงปลาย
ให้เร็วกว่าฝนเออ
ว้าว
ปีเป็น high season อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของราคาด้วย ถ้าเราไม่แต่ง high season เราจะ save ได้ค่อนข้างเยอะ
เอ
โอ้
ใช
อ
แล้วซิ่งมีไปดูฤกษ์ไปดูอะไรปะ
่ เราแทบไม่ได้ดูฤกษ์เราดูหนึ่งคือฤกษ์สะดวกสองคือฤกษ์ในแบบวันมงคลใน Google จ้ะ
อ่
อ๋อ
ก็คือว่า
า
ใช่แค่นั้นแล้ว
แค่นั้น
เออก็ง่ายดี
ซึ่งเอาจริงๆทุกคนอ่ะ
เออ
ไม่เครียดอืม
ดูแบบนั้นค่ะมีส่วนใหญ่ก็คือทุกคนอ่ะสมมติวันที่เป็นมงคลอ่ะคุณก็จะมาแย่งแย่งแย่งวัน
เออ
เออ
นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาเรียกว่าวันมหา
จริง
ใช
ฤกษ์ถ้าสมมติ
่
อืม
วันไหนเป็นวันมหาฤกษ์คือวันนั้นคือวันที่ปวดหัวที่สุด
ใช่ ถูก
อืม
เพราะว่าเราได้มาจากมดเอ็กเมคอัพอ่ะเขาจะบอกเราตลอดว่าคุณพระถ้าวันไหนเป็นมหาฤกษ์เธอไม่ต้องทักฉันมาเลยเพราะฉันมีเจ้าสาวแน่นอนซึ่งมัน
แย่งแหลกลาน อืม เออ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วคือ
อืม
จริง
เจ้าสาวเองก็คือต้องไป fight ใครดีใครได้ทั้ง
ช่างแต่งหน้า
ๆอืม
โรงแรมทั้งช่างแต่งหน้า
เนาะ อืม
ถูก
ทุกอย่างเนี่ยคือน้องเรากำลังมี plan เนาะว่าจะแต่งใช่ไหมเราก็บอกน้องว่าเราเอาฤกษ์เราแต่มันก็ยากเพราะว่าบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะ
จะเชื่อถือตรงนี้เออ
เชื่อตรงนี้แต่ของซิ่งซิ่งโชคดีว่าซิ่งสามารถไปคุยกับพ่อกับแม่ได้ว่าเออเราเอาฤกษ์สะดวกเอาอะไรเงี้ยแต่ของเราค่อนข้าง
อืม ค่ะ
concern เรื่องนี้ทั้งสองฝ่าย
อืม
อืม
ทั้งฝ่ายเราฝ่ายผู้ชายอะไรเงี้ยแต่เราโชคดีคือตอนของเราถามว่าเป็นมหาฤกษ์ไหมคนแต่งงานวันนั้นเยอะมากเหมือนกันแต่เราเป็นช่วงเป็นโควิด
กรองไปเยอะ
อืม
มันกรองไปเยอะมากทุกคนแต่ถ้ามันเป็นยุคนี้เราเชื่อว่าสถานที่ก็คงปวดหัว
เออ
อืม
ช่างแต่งหน้าก็ปวดหัวเออถ้าใคร
ใช่
ช่วงของลูกนะขอเว้นนิดนึงเป็นช่วงที่ฝนตกด้วยโอ้
ใช่เพราะว่าปลายปีแล้ว
อืม
ตุลา
เป็นช่วง high season เพราะว่ามดจะบอกเราเสมอว่าหลังประมาณช่วงกันยาเป็นต้นไปจะเป็นช่วง
ใช่ อืม
peak ของงานแต่งงานใช่ไหม
มากเพราะว่านี่เราทำอีเวนต์มาเองเราจะรู้คนอื่นเขาจะได้ไปเที่ยวกันช่วง
เออ
อืม
ธันวา
เออ
อีเวนต์คือเธอไปอีกทีหลังมกราจ้ะเพราะว่าช่วงนั้นคือมหาโหดแบบเป็น high season ของเรา
เออ ใช่ไหม ของเออเป็น
อืม
high season ของพวก
เป็น high season ของคนอีเวนต์ใช่ใช่ค่ะ
organizer พวกทำอีเวนต์มันจะยาวจนถึงประมาณช่วงกุมภาเพราะมันยังเย็นอยู่เผื่อใครอยาก
อืม
อืม
แต่ง outdoor เผื่อใครอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะเลือกเป็นช่วงสิ้นปีอะไรเงี้ย
อืม ใช่เป็นส่วน
อืม
เออ
ใหญ่ประมาณ 70% งานแต่งเพื่อน
แล้วโรงแรม มันแตกต่างกันเลยใช่ป่ะราคา
ใช่ใช่ราคาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอะพยายามจองทุกอย่างคือเราคุยกับที่บ้านตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วเนาะ
อืม
อืม
เราพยายามจองทุกอย่างภายในธันวาเพราะทุกครั้งที่มันขึ้นปีใหม่ rate มันจะขึ้น
อ
โอ้ว้าว
ไม่ว่าจะเป็น rate ช่างแต่งหน้า
ืม
rate ช่างภาพ rate ช่างอะไรก็ตามมันจะขึ้น
อ่าฟังไว้เลยนะคะเออ
อย่างน้อย 5,000 10,000 15,000อะไรก็แล้วแต่ทุกคน
เออ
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 ต้องโดนเพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครมีแผนอะจองก่อนปีใหม่ก็จะดีนะคะ
เอ
อันนี้คือ
เออ้
ยนี่เดี๋ยว
เป็นข้อ
นี่ไปฟังคลิปเลยนะคะจะได้ save ไปได้เยอะ
ต้องรีบบอกน้อง เอ อเออ
ใช่ใช่เพราะว่า
เออ
จริง
ทุกอย่างมันขึ้นมันมีแต่ขึ้นราคามันไม่มีต่ำกว่านั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยช่าง
เออ
อืม
หน้าที่เราชอบหรืออะไรก็ตามขึ้นหมดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
กับอีกอย่างหนึ่งที่คิวที่ยากจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดเรามีช่างหน้าช่างผมที่เราไว้ใจ
อืม
เออ
หรือเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วอันนั้นนะคิวค่อนข้างยากแต่
อืม
อืม
ในเคสอันเนี้ยคือเน้นใช้ connection เป็นหลัก
อืม
เน้นใช้ connection เป็นหลักก็คือเป็นช่างหน้าช่างผมที่สนิทกันอยู่แล้วหรือ
อืม
อืม
ว่าเป็นแบบคนที่แบบเคยแต่งให้เจ้าบ่าวมาก่อนหรือแต่งให้เรามาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็น
อืม อืม
feel นั้นไม่ได้จะเป็น feel แบบว่าต้องเอาแบบช่างหน้าช่างผมที่มีชื่อเสียงใช่แต่
มีชื่อเสียง
อืม
คือจริงๆแล้วพี่เขาก็มีชื่อเสียงเหมือนกัน
อ่าอ่า
แต่เราแค่แบบอาจจะเคยทำงานกับเขามาก่อนเราก็เลยแบบว่าพี่เขาก็เลยเต็มใจช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืมอืม
อืม
พอเป็น event organizer เองก็เลยค่อนข้างแบบโชคดีที่มีแบบ
มีเพื่อนมี connection
รู้อะไรกับรายละเอียด
มีเพื่อน
เยอะ
เยอะอืม
ช่วยมีอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างศัพท์ที่เราเคยใช้อย่างสมมติแบบป้ายไฟนีออนอะไรเงี้ยเขาก็ให้เราเป็นของขวัญแต่งงาน
เออ
อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเอือเลิศอ่ะ
ก็คือแบบโชคดีคือค่อนข้าง
ม
save ไปได้เยอะเหมือนกันใช่
อืมต้องไปเป็นอาชีพ
อืม
organizer แล้วล่ะ
หรือมีเพื่อนเป็น organizer ก็ได้นะคะเ
เออ
เช่นนี่
ช่นเนี่ยแบบ
เออก็ save ไปได้
เออ
เนี้ยก็คือเมย์อะ
เยอะ
Create and Co คือช่วยเยอะมาก
ใช่ มาก
อืมอืม
ทำทุกอย่างเสกทุก
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
อย่างอะไร
เมย์ช่วยตั้งแต่เต้ขอแต่งงานยันลูกคลอดทำทุกอย่างเดี๋ยวจุนย่าขวบหนึ่งก็ต้องอีเม
ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง
ต้องเออ
ย์ค่ะ คือเอาจริงๆเราว่าเรื่อง organizer อ่ะมันอยู่ที่จริตด้วยเนาะ
ใช่มันอยู่ที่จริตมันไม่ใช่ว่าใครดีไม่ดีหรอกแต่
อืม
ใช
ว่า
่
เราโอเคกับการทำงานแบบเนี้ยกับสไตล์แบบนี้ที่เขารู้ว่าเราจะชอบแบบนี้มากกว่า
แบบนี้ ใช่คือเราสองคนอาจจะโชคดีเพราะเมย์เป็นเพื่อนเราเมย์ก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่าเราสองคนชอบ
อืม รู้ใจ
ชอบอะไร
อะไร
รู้ใจเลยล่ะ
ชอบเออรู้ใจว่าฉันสามารถเคาะอันนี้แทนเจ้าสาวได้
อืม
ใช่
แล้วค่อยมาบอกอีเจ้าสาวอะว่า
อืม
อืม
เออใช่ใช่
เออมึงกูเคาะอันนี้ไปแล้วนะแต่ว่าเพราะกูรอมึงไม่ได้แล้ว
เออ
มันเลือกให้
อืม
มันเลือกให้ได้เลยซึ่งเราโอเคมาก
ใช่ ไว้ใจมันอะไรเงี้ยเออ
ไว้ใจเออแต่ว่าถ้าสมมติมันเป็นในเคสที่เขาไม่ได้มีเพื่อนเป็น organizer อะ
อืม
เรารู้สึกว่าการทำงานกับคนอย่างเงี้ยก็คืออยู่ที่จริตอยู่ที่
ใช่
taste
อืม taste
เนาะ taste ว่า
อืม
ด้วย
taste จะตรงกันไหม คือเราก็ต้องไปดูศึกษางานของเขาพอสมควรแล้วเราก็ค่อยเรียนรู้ว่าเออเขาเป็นแบบนี้แบบนี้นะเราถึงจะไว้ใจเขา
อืม
ใช่
เออ
กับอีกอย่างหนึ่งที่เราเลือกคนที่เราทำงานด้วยอะค่ะไอ้เลือกคนที่ไอ้สามารถกล้าพูดกับเขาได้มันคือ
อืม
อืม
อื
งานงานเดียวในชีวิตเรา
มอืมอืม
มันมีบางคนที่แบบไปจองช่าง แต่งหน้า
introvert introvert introvert
จองช่างแต่งหน้าที่ดังมากอะแล้วแบบพอเขาแต่งให้ไม่สวยอะไม่กล้า
เออ
ไม่กล้า
บอกเขา
เอ
พูดอืม
อะไรเงี้ยคืออันนั้นเป็นเคสเหมือนกันคุยกันว่าเฮ้ยเราจะต้องเลือกคนที่เราสามารถบอกเขาว่าพี่แบบหนูอยากเติมตรง
อ
กล้าพูดกล้า
นี้อีกนิดนึง
อื
หรือแบบเอ้ย
ไฟท์
ม
ดอกไม้ตรงนั้นยังไม่สวยเลยเติมหน่อยได้ไหมไม่ใช่แบบเชื่อเขาเขาดังแล้วแบบปล่อยให้เขาทำเลยแล้วเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ
อืมอืม
อันเนี้ยเป็นอีกเคสนึงเหมือนกันที่แบบพอบางคนอะแต่งงานไปแล้วมารีวิวตอนหลังว่าแบบไม่ชอบหน้าตัวเองเลยดอกไม้ก็ไม่สวยนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
ไม่ชอบ
อืมอืมอืม
เพราะอันเนี้ยเป็นเคสเหมือนกันก็เลยเราก็เลยเลือกค่อนข้างแบบเลือกคนที่เราแบบพูดได้
อืม เออ กล้าพูด
อืม
กล้าพูดด้วย
ตอนคุณลองปะว่าแต่งหน้า
นี่ไม่ได้ลองเลยแต่ว่าคือพี่หนึ่งกับพี่โดเนี่ยแต่ง
เออเลิศอะ
อืม
ให้ตองมาตั้งแต่เป็นลีดมหาลัยซึ่งเขาชินมือกันอยู่แล้วชินแก๊งแบบเพื่อนเจ้า
อืมไว้ใจไว้ใจ
อืม
สาวต่างๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วพี่โดกับพี่หนึ่งก็คือ create look ให้เองเอาเครื่องประดับผมมาใส่ให้เองอะไรเงี้ยซึ่งเรา
เออ
อืม
ค่อนข้างแบบเชื่อ taste เขาอยู่แล้วถึงแม้จะไม่เคยลองอะแต่ว่าเขาก็ถามเราตลอดตอนแต่งว่าแบบโอเคไหมหนูอยากเติมอะไรไหมนั่นนู่นนี่ซึ่งเรารู้สึกว่าเออเราสบายใจมากแล้วแบบ
เออ เออ เรากล้าพูด
อืม
คือเราแต่ง2วันใช่ไหมคะวันแรกแต่งออกมาคือแบบพี่หนึ่งก็แต่งให้โอเคแล้ววันที่2คือเราปล่อยเลยแบบอยากทำอะไรทำเลยค่ะพี่ลุมหัวหนูเลยยุมหัวหนูเลย
อืมอืม
อืม
อะไรเงี้ยแบบพี่เขาก็คือแบบเหมือนสนุกไปด้วยอะแบบเออเขา
อืมอืม
อืม
ก็เลยแบบโอเคเราก็เลยโอเคด้วยเพราะเรารู้สึกว่าแบบแล้วเขาก็มาปาร์ตี้ในงานด้วยคือมันกลายเป็นแบบ
อืม
อืม
หนึ่งในแขกอะไรเงี้ยอ
งานสนุกไปเลย
อืมอืมก็เป็นไอเดียว่าเราต้องกล้าพูด
ยู่จนจบ กล้าพูดกับคนคนนั้น
ถ้าเราไม่ชอบก็คือต้องพูดเลยว่า
อืม
ใช่
เราขอเปลี่ยนหรือว่าอันนี้เราไม่โอเค
ค่ะ ใช่
อืม
หรือถ้าใครอ่ะไม่ได้มี connection อันนี้ไม่ได้เป็นไรลองแต่งดูก่อน
เออ
เออใช่
ลองแต่ง
ลอง
ลอง
ดูลอง
จอง
ใช่
จ้างมาก่อนแต่เราก็ต้องบอกเหมือนกันว่าจริงๆ rate ช่างหน้าปกติอะค่ะถ้าจ้างเขามาแต่งไปงานเขาจะแต่งอีกแบบนึงนะเขาจะไม่ได้แต่งเหมือนมา
อ่า อ่า
ใช่ full option กับ
แต่งเจ้า สาวความละเอียดไม่
เออ
ไม่เหมือนกัน
เหมือนกันที่คนถามว่าทำไม rate เจ้าสาวมันต้องแพงขนาดนั้น
เออ
ความละเอียดการใช้เวลาต่างๆคือมันคนละแบบกับการไปงานเฉยๆ
ใช่ ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นอะลองจ้างมาแต่งสมมติอยากจะถ่ายพรีเวดดิ้งลองจ้างมาสิคนเนี้ยไปแต่งในงานเราเราจะแบบโอเคจริงไหม
อืม
เออ
อันนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะแบบคือบางคนอะมาลองแต่งหน้าแบบใหม่ในวัน
เออ
อืม
แต่งงาน
ไม่ได้
มันไม่ได้
แต่เธอไม่เคยกรีดตาแบบสวยขนาดนี้มาก่อนอ่ะไม่
เออ เออเออ
sell แล้วถึงแม้คนอื่นจะ
อืม
เออใช่
บอกว่าสวยอย่างเงี้ย
เอ
เออ
อ
อันนี้เป็นเคสเหมือน
เออ
เอ้ยแอบวกกลับไปที่พรีเวดดิ้งคุณก็คือคุณมีคุมงบหรือคุณมีอะไรปะ
ตอนแรกอะวาง budget อยู่เหมือนกันจริงก็ต้องวางเลยเนาะมี
อืมทุก
เออพรี
2
อย่าง
เวด
วัน
แหละต้อง
ดิ้งอ่ะ
วางไว้
วางใช่
เออ
แต่สุดท้ายคือพรีเวดดิ้งนี่ไม่ได้อยู่ใน budget นี้เลยจ้ะ
เออ
ก็คือเหมือนเลือกเพราะความชอบคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วทั้งคู่เป็นคนแบบชอบอะไร outdoor ไม่ชอบ
เออ
อืม
สตูแบบค่อนข้างเบื่อสตู
แล้ว แล้วมันนะถ่ายพรีเวดดิ้งในหน้าร้อนอย่างเงี้ย
ร้อนมากร้อนแบบพี่ช่างภาพแบบร้องขอชีวิตว่าพี่ขอไปพักแป๊บนึง
<laughs>
คือมันร้อนมากแต่คือด้วยช่วงเวลาของเราด้วยคือไอเดียของเราคือเราอยากใช้รูปในการทำการ์ดค่ะ
เข้าใจได้เออ อืม
เออ
ซึ่งการใช้รูปในการทำการ์ดเนี่ยมันต้องเว้นระยะเวลาก่อนหน้านั้นพอสมควรเพราะเราต้องเชิญแขกอะจริงๆอย่างน้อย
เออใช่
เออ
ใช่
ควรจะ2 เดือนก่อนหน้างานใช่ปะแต่เราอะเชิญแค่เดือนเดียวเพราะเราอะมัวแต่รอรูปอยู่เราอะช้าเองอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยกว่าเราจะคิดกว่าจะตกลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งพรีเวดดิ้งเนี่ยจริงๆแล้วอะมันเป็นรูปที่มันจะอยู่ไปยาวกว่างานแต่งอีกอะเพราะมันคือรูปที่เราเอาไปใช้แล้วเอามาติดที่บ้าน
อืม อืม
เอามาเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเราก็เลยค่อนข้างให้ความสำคัญกับพรีเวดดิ้ง
อืม
อืม
การเลือกช่างภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เลือกคนที่ดังหรืออะไรเลยแต่เราเลือกสไตล์ที่เราชอบแบบสไตล์แบบฟิล์มสไตล์แบบ
อืม
อืม
candid อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ให้
อืมแอบบอกได้ไหมว่า
ได้เราถ่ายกับ Falling in Love ที่ถ่ายให้นัตตี้กับพี่แมน
อืม
อ่
อื
ซึ่ง
า
ม
เราเห็นจากงานนัตตี้พี่แมนเหมือนกันเราก็เลยไปตามเขาแล้วพี่บอลคนที่ถ่ายให้ก็คือน่ารัก
อืม
อืม
มากแบบวันจริงก็คือเอาช่างภาพมา
อืม
4-5 คนเราตกใจเหมือนกันว่าโอเค
อืม
ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยรูปมาคือ
เออ เออเออ
happy มากแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันดูเป็นเราเจ้าบ่าวจริงๆ
คือจริงๆเรารู้สึกว่าเออตรง ref จากที่ไอเป็นด้วยแล้วก็มันคือโคตรไอกระตองอะพอดูมาแล้วรู้สึกว่าเออดีโอเคป่ะ
อืม
budget แบบหรือว่า
จริง
งบไหมอยู่ใน
อยู่ในงบไหม
ๆ
งบไหม
หรือเกิน
ไม่อยู่ในงบแต่ไม่ได้เวอร์ไปมาก
เอ
อ่
ไม่อยู่ใน
อ
าแต่เกินงบแน่นอน
งบไม่ได้แต่ไม่ได้เวอร์เกินอยู่
พอคุณต้อง
เนาะส่วน
แล้ว
เช่าสถานที่ป่ะ
ใหญ่
เช่าค่ะเช่า
เออ
อืม
แต่ว่าอย่างงานเย็นของเราที่เป็นบาร์เองอะเราก็ไม่ได้จ่ายอะไรเราก็จ่ายค่าที่เรากินไง
อ๋อเออมันก็มาถบมันก็
แล้วสุดท้ายกำไรเข้าใครคะ กำไรเข้าพวกเรา
ไปเข้าร้าน
เออ
<laughs> อะไรอย่างนี้มันก็เลยสบายใจไปอีกแบบ
คุณวาง budget งานเช้ากับงานเย็นแยกกองป่ะ
จริงๆอันนี้ก็เรื่องแล้วแต่บ้านด้วยเหมือนกันนะบางบ้านเขาแบบผู้ชายออกงานเช้าผู้หญิงออกงานเย็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เออใช่อ่าเออใช่
เราหารกันทุกอย่างเพราะเรารู้สึกว่า
เออ
อืม
ทั้งสองงานเป็นของทั้งสองคนสำหรับของบ้านเราค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นทุกงบอะก็คือออกคนละครึ่ง
อืม
อืมก็คล้ายๆเราอืม
ใช่แล้วก็ใช่งานเช้าอ่ะคือเราอ่ะเลือกแต่งวันธรรมดาด้วยนะเพราะว่าผู้ใหญ่อ่ะเป็นส่วนใหญ่ใช่ปะแล้วสถานที่ให้ส่วนลดวันธรรมดาจ้า
อืม
เอาเหรอ
อ๋อเออ
ให้ส่วนลดวันธรรมดาแล้วเราก็มองว่าคือแขกเรา
เออ
80% เป็นผู้ใหญ่หมดเลย
เออ
อืม
เราเกษียณแล้วทั้งนั้นอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาในเรื่องวันธรรมดาเราก็เลยโอ
อืม
อืม
เคแล้วก็บวกกับฤกษ์ที่มันโอเคด้วยอะไรเงี้ย
เออ
อืม
กับงานเย็นก็คือเป็นอีกก้อนหนึ่งซึ่งงานเย็นอ่ะเรา estimate ได้อยู่แล้วว่าสมมตินะร้านเราวันศุกร์เสาร์ขายได้ประมาณเนี้ยเพื่อนเรามันก็
ประมาณไหน เออ
อืม
จะกินประมาณนี้แหละกินเหมือนลูกค้า
เออใช่
เออ
ศุกร์เสาร์แต่จริงๆกินเยอะกว่าจ้ะ
ใช่ เออ
เออ
ทะลุยอดไปเลยแบบเป็น
เออ
new high อะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนงานเช้าเรารู้อยู่แล้วเราจัดงานแต่งมาเราก็มีงบestimate
เออเออ
อยู่ที่ประมาณ 500,000
อืม
สำหรับต่องานใช่แต่ถามว่าเกินไหมถ้าแค่ค่าจัดงานอย่างเดียวค่ะไม่เกินนะ
อืม
เออ
งานเย็นอ่ะอยู่ที่ประมาณ
อืม
300,000 3-4 แสนงานเช้าอยู่
เออ
500,000เพราะฉะนั้นไม่เกินงบเราแต่ไอ้ที่เกินอ่ะมันคือแบบค่าชุดอยากจะสวยอยากจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
เออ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 ค่ะเอิงเอย
ของเราเองค่าเอยรองเท้าอยากจะเปลี่ยน 3 คู่เปลี่ยนทำไมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะ
เออเออเออ
เออ
เกินค่าแบบว่าจุกจิกของจุกจิก
เออ
อื
อันนั้นน่ะเกิน
ของจุกจิกตัวเองอ๋อเออ
ม
ใช่ใช่
เพราะว่าของนี่อ่ะนี่มาเกินค่า decoration ซึ่งของเราอ่ะน้อยมากนะถือว่าน้อยมากคือตอนนั้นที่คุยกับเมย์อ่ะคือเราจะพูดเสมอว่าเราจะดอกไม้น้อยเพราะมันเป็นสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุสำหรับเรา
อืม อืม อืม
มันคือวันเดียวอ่ะ
มันคือวันเดียวแล้วมันก็ทิ้งไปใช่ไหมเราก็เลยบอกเมย์ว่าเราขออะไรที่มัน simple ที่สุดแต่ ดันเลือกดอกไม้ที่แพง คือน้อยแต่
เออ
ดอกเดียวนะ
แพง
ดอกเดียวแต่
แต่แพง
ดอกเดียวแต่ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใช่ใช่
แพงมากอะไรเงี้ยมันก็เลยไปเกินตรงนี้อะไรเงี้ยเออแต่ของซิ่งซิ่งสถานที่เขาจัดดอกไม้ให้ใช่ปะ
สถานที่งานเช้าเนี่ยราคาเนี้ยรวมดอกไม้รวม organizer คือเดินเข้าไปแต่ตัว
อ่า
อื
ที่ไหน
ม
สีสารินค่ะอยู่สีสารินซึ่งเราเลือกแถวนี้เพราะว่าเราอยู่ใกล้แถวนี้อยู่
อืม ใกล้บ้านเรา
ใกล้บ้านเราด้วย <laughs> ใช่
พัฒนาการ ใกล้คนนี้มากใกล้มากเราก็เลยเลือกที่ที่เราสะดวกจริงๆสถานที่แต่งงานนะอยากให้เลือกที่ไปสะดวกเหมือนกันเพราะเอาจริง
10 นาที
อืม
ก่อนจะจัดงานเราไปบ่อยนะเราไปดูแล้วดูอีกเราจะ
เออ
อืม
วางอะไรยังไงนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็แขกบ้าน
อืมอืม
ออแกไนเซอร์
เราอะ อยู่แถวไหนเขาเดินทางสะดวกหรือเปล่า
เออ
อืม
ที่จอดรถมีไหมอะไรเงี้ยแต่บางคนเงี้ยเขาจัดแค่แบบ
เออ
private event 50 คนเพื่อนเขายินดีที่จะไปนครปฐมอ่ะอันนั้นได้
อ่ะได้
อืม
ใช่
ไปถามผู้ใหญ่ที่บ้านก่อนไหมว่าเออเราจัดที่นี่นะ
อืม
ให้ผู้ใหญ่มาดูไหมแบบว่าผู้ใหญ่มี contribution ยังไงกับงานแต่งคุณบ้าง
จริงๆแล้วบ้านเราค่อนข้างโชคดีคือพ่อแม่ค่อนข้าง flexible และค่อนข้างสมัยใหม่บ้านเราเป็นจีนบ้านผู้ชายเป็นไทยคือเขาจะมีขอนิดๆหน่อยๆเช่นขอกล้วยขอส้มโออะไรเงี้
อืม อืม
อืม
อ่า
ยแต่ว่าไม่ได้เยอะไม่ได้แบบต้องเป็นที่นี่เท่านั้นจะต้องเป็นโรงแรมอะไร
อืม
อืมอืม
เงี้ยแต่ตอนที่ก่อนที่เราจะตกลงเรื่องสถานที่อะค่ะเราก็พาพ่อแม่เราไปดูเหมือนกัน
อื
อืม
ซึ่งเขาชอบคือเราอะเลือกเบสจากผู้ใหญ่อยู่แล้วด้วยหนึ่งถ่ายรูปสวยเดินทางง่ายที่จอดรถดีอะไรเงี้ย
ม เออ อืม อืม
อืม
นั่นแปลว่าถ้าติ๊กถูกทุกข้อก็คือโอเค
อืม
จบ
โอเคจบ
รอด
อืม
ใช่เขามี
อืม
อ๋อ
ส่วนในการเลือกสถานที่เหมือนกันซึ่งเขา happy หรือแม้กระทั่งอาหารเงี้ยค่ะที่จะเสิร์ฟอ่ะ
อืม เอออาหาร
ก็คือเขาต้องชิมเขาต้องได้ชิมก่อนเพราะว่าคนที่กินส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้กินนะอาหารวันงาน
อืม เออเออ
อืม
ไม่ได้กินอยู่แล้วเพื่อนคือเพื่อนเราไม่มีปัญหาไง
เออเออ
เออ
อืม
คนที่กินคือผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่โอเคกับ
ผู้ใหญ่
อืม
รสชาติอาหารแสดงว่าโอเคคือเรา
จบ
ดี
ต้องคำนึงด้วยว่าคนที่จะมาทานเป็นผู้ใหญ่
เออ
อืมอืม
มันเพียงพอไหมรสชาติเป็นยังไงมันหลากหลายพอหรือเปล่า
จริง
อืมอืม
เออแล้วพิธีอ่ะมีตัดออกหรือมีผู้ใหญ่ขอเพิ่มแล้วไม่ชอบอะไร
อืม ใช่
อืม
ใช่พิธีจริงๆอันนี้มาจากประสบการณ์ด้วยพอดีว่าพี่สาวเจ้าบ่าวเคยแต่งงานแบบ
มีไหม
full steam full steam ไทยแบบว่าขันหมากแห่ตั้งแต่หน้าหมู่บ้าน
โอ้ my god
อ๋ อ
รดน้ำสัง 600คนโต๊ะจีน600คน
เออ เออ
รับไหว้อีกไม่รู้กี่คู่อันนั้นคือเอาทุกอย่างซึ่ง
เออ
อืม
เวอร์ชั่นเรากับตองก็เลยขอบันแบบขอเขาเรียกตัดทอนหน่อยใช่เราจีนงั้นเราเอาจีนไปผสมกับไทย
ตัดครึ่งเลย
ก็คือยกน้ำ
อืม
มีแขกขันหมากยกน้ำชาแต่ไม่มีรดน้ำสังเพราะยกน้ำชามันได้
ชา
อืม
คุยไปแล้ว
เออ
อืม
เราคิดแบบนี้ขันหมากไทยอ่ะมันจะเยอะมากนี่ก็ขอตัดขันหมากไทยออกครึ่งนึงแล้วเอาขันหมากจีนที่แม่เรา
อืม
จีน
อยากได้ใส่เข้าไปให้มันดู
เออ
เออเออ
คิ้วๆแต่แม่ก็ไม่ได้แบบเมื่อก่อนมันจะต้องมีแบบข้ามกองไฟ
เออใช่ใช่ของ
เออเออ
ถือ
เราก็ตัด
เออเออเออ
ตะเกียงเข้าหออะไรเงี้ย
รับตัวเจ้าสาว
ไม่ขนาดนั้นแม่เราก็แบบชิลๆเหมือนกันก็เลย
อืม
เออ
อืม
ค่อนข้างโชคดีส่วนของในขันหมากอ่ะก็คือเอาของที่อยากกิน
เออ
เออ
ขนมมงคลที่อยากกินอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จแล้วก็สามารถแบบให้แขกให้ญาติเอาไปทาน
อืม
เออ
ต่อได้อะไร
อย่างเงี้ยดี
จริงใช่ซึ่งอย่าง
เงี้ย
ใช่
เงี้ยดีเพราะตอนของเราเราก็ตัดเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมตัดตัดตัด
เราก็ตัดเยอะเพราะของเราอ่ะเราเป็นไทยจีนแต่ฝั่งผู้ชายคือจีนเลย
เออ
อืม
เออ
ซึ่งจีนมากๆทุกคนซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกก็คือต้องมีพิธีค่อนข้างเยอะเหมือนกันมาม่ากับป๊าป๊าเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาที่เราสะดวกแล้วก็ยังไงมันอยู่ที่เราสองคนอยู่แล้ว
ใช่จีนมาก ทำ อืมอืม ใช
อืม
อะไรอย่า
่ใช่
ใช่ใช่
งเงี้ยเออ
อุ้ยตอนแรกอะคือแม่ไทยใช่ไหมแม่ตองอะไทยเขาจะคือ
ใช่ อืม
เลี้ยงเพล
งะตอนพี่เตยคือต้องไปเลี้ยงเพลที่วัดแบบโอ้
เออ
แล้วสักพักตองก็บอกว่าขอเป็นที่บ้านได้ไหมตอนแรก
เออ
เออ
เป็นเวอร์ชันที่บ้านก่อนสักพักที่สถานที่อะค่ะเขา offer ว่าปกติมาตักบาตรที่นี่ก็ได้นะเดี๋ยว
เออ
เออ
เขาจัดโต๊ะไว้ให้แล้วก็เชิญพระมาเรากับตองก็เข้าทักเอาค่ะ
อืม
เออ
ตัดที่บ้านออกเลยแล้วก็ใส่ชุดแล้วแต่งหน้าทีเดียวตัก
เออง่ายเลย
สวย
ไปเลย
เอ
เลยเออ
แป๊บเดียว5 นาทีไปเชิญพระ
อ
เออ
มาจบอะไรเงี้ยแม่
ใช่
happy ด้วยได้ตักบาตร
อืม
ก็อ่ะถ้าสมมติใครไม่สะดวกเรื่องไปทำบุญวันอื่นก็ได้เนาะจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
เราว่าเอาที่สะดวกดีกว่าจริงๆจริงๆแล้วว่างานแต่งอ่ะคือคิดถึงคนอื่นอ่ะส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องเอาความต้องการของคนอื่นมาเป็นความเครียดหรือความกังวลของเจ้า
ใช่
เออใช่
เออ
บ่าวเจ้าสาวขนาดนั้น
ครอบครัวเราเป็นหลัก
เออ
ไม่งั้นเราจะไม่สนุกเลย
ครอบครัวเราเป็นหลัก
ใช
มัน
ถูก
่
คืองานที่เป็นแบบงานที่ควรจะ happy งานที่ทุก
ใช่
ใช่
คนมายินดีกับเราเราไม่ควรจะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มาเครียดอะไรพวกนี้คือแบบ
อืมอืม
เราก็เป็นนะตอนงานเย็นอ่ะเราเครียดงานเย็นมากกว่าเพราะว่างานเช้าเรารู้ว่ามันสวยผู้ใหญ่ชอบใช่ไหมงานเย็นอ่ะเรากลัวเพื่อน
เออ
อืม
ไม่สนุกเพราะมันมี sequence มีคอนเสิร์ตมีแบบ
อื
อืมอืม
ม
เราเครียดมากเลยเรานอนแทบไม่หลับจนแบบเจ้าบ่าวบอกว่าเฮ้ยคือทุกคนอะมายินดีกับเราทุกคนเขามี
อืม
อืม
feeling มา joy อยู่แล้วอย่าไปเครียดข่นาดนั้นคือเราต้อง
ใช
joy ตัวเองบ้าง
ซึ่งเกินคาดจ้ะเพราะเหมือนงานเลี้ยงรุ่นเวอร์
เออ อืม
งง
สนุกมาก
เออ
งงมากเออ
แต่มีอันนึงนะจะบอกเลยประทับใจมากตอนแรกก็งงๆนะอะไรรู้ไหมตอนที่ยกน้ำชา
ชอบน้ำชา
เออใช่
ไอเดียก็ดีมากเขาเป็น organizer ที่แบบว่าฉลาดมากไอความเขาเป็น
ฉลาด
organizer เขาก็เลยถามเขาว่าทำไมลูกถึงมีไอเดียแบบนี้ตอนที่เขายื่นให้เนี่ยงงก็บอกอะไรวะงงเพราะเราเนี่ยไปยกน้ำชาไงปกติยกน้ำชามันต้องเป็นถ้วยแล้วก็จิบเอายื่น
ก็คือเป็นถ้วย
ใช่
กระบอกมาให้อันหนึ่งมีคะนี่คือน้ำชาค่ะอ่ะอธิบายสิคะมันเป็นยังไง
คือมันจะเป็นชาของร้านเบยเบยซึ่งอันนี้ก็เป็นร้านเพื่อนเราเหมือนกันแต่เราอุดหนุนเขาแล้วเขาก็น่ารักมากคือทำแบบเป็นของขวัญให้เราคือ
เออ อืม อืม
เออ
วาดรูปเรากับตองติดที่ขวด
เออ
อืม
แล้วเราอะค่ะคิดอยู่แล้วว่าเราอะไม่อยากยกน้ำชาแบบทั่วไปเราเป็น organizer เรารู้ว่ามันวนถ้วยน้ำชาอย่างไรทุกคน
เออ
ก็คือเอากะละมังมาใช่ปะแล้วก็เอาถ้วยน้ำชาแบบล้างแล้วหมุนต่ออันนั้นคือ
เออ จุ่มๆเหรอ เออ
อี
เวอร์ชั่นก่อนโควิดซึ่งเรารู้สึก
เออ
เออ
ว่าญาติเราจะทำแบบนั้นไม่ได้
เออ
หรือว่าแบบถ้าเป็นลูกค้าเราจริงๆอ่ะเราจะพยายามแบบล้างจริงจังอ่ะซึ่งอันเนี้ยเราก็มีสิ่งนี้คิดอยู่ในหัวอยู่แล้วว่า1ความสะอาดก่อนเลย
เออ
เออ
2คืออยากให้คือการที่ทุกคนมานั่งดื่มชาแบบรีบๆอ่ะมันดูแบบเหมือนทำไปอย่างนั้นอะไรอย่าง
อืม
เออเออ
เงี้ยแล้วเราอยากคุยมากกว่าแล้วเราอยากให้ชานี้เขาไปค่อยๆดื่มต่อไปชิลของเขาเองหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีไอเดียเนี้ยมาก็เลยขอไปที่ร้านว่าแบบเคยทำไหมซึ่งเขาบอกว่าเอ้ยเคยมีคนนึงอ่ะทำงานนึงก่อนหน้านี้เหมือนกันแล้วเราก็เลยเอาสิ่งเนี้ยไปแบบคุยกับเจ้าบ่าวซึ่งตอนแรกเขาไม่มีใคร
เออ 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 อืม อืม
buy เลยทุกคนแบบใครจะมากินชานมไข่มุกอะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็แบบจะเอาอันนี้อยากได้นี่
เออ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  เออ
เออ
น่ารักนี่ว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยได้เป็นชานมชาใสชาแบบญี่ปุ่นมา
เออ อืม
แล้วก็ให้ทุกคนเลือกเลยว่าอยากทานชาอะไรอะไร
เออ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืมอืม
ใช่แล้วก็ได้เป็นอันนี้ออกมาซึ่งผู้ใหญ่ happy มากทุกคนคือเอากลับบ้านไปเป็นของขวัญ
happy จริง happy จริงแล้วน่ารัก
ใช
ใช่
มาก
ก็เลยแบบโอเคมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราได้อุดหนุนเพื่อนเราด้วยอ่ะแล้วเพื่อนเราก็แบบเต็มใจช่วยเต็มใจให้เลย
่ เอออืม พอมีเดินออกมาตอนที่ซิ่งยกน้ำชาเสร็จมีก็เดินออกมาแล้วนี่ก็งงว่ามีถือขวดอะไร
เออ
ใช่
งงมาก
ทุกคนเราทุกคนก็จะถามว่าให้ทานเลยไหมนี่ก็บอกว่า
เออ
แล้วแต่เลยสามารถแบบเอาไปทานทีหลังก็ได้เอา
อืม
เออ
กลับบ้านก็ได้
มีรูปไหมคะได้
ใช่มีค่ะเดี๋ยว
มี
insert เออ
เดี๋ยว insert ให้
insert ให้
insert
ดู
ดู สามารถ copy ไปได้เลยนะคะ
จริง
เออ
ร้านเบยเบยค่ะ
เบยๆค่ะเบยๆเออ
ขายเพื่อนนิดนึง โอเค
เออ
มาถามทั้งหมดทั้งมวลก่อนมีอุปสรรคอะไรไหมแบบทั้งงานเช้างานเย็น
อืมอืม
หรืออุปสรรคกับผู้ใหญ่ก็ได้
เออ
ของเราถือว่าน้อยมากเพราะว่าเราค่อนข้างเห็นของบ้านอื่นๆคือความโชคดีของเราคือพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายคือง่ายแล้วก็ค่อนข้างแบบ
อืม
เออ
มันเป็นวันของลูกให้ลูกทำอะไรไปก็ได้
ตัดสินใจ
อืมอืม
ใช่แต่ถามว่าบางทีอ่ะคือเราไม่ได้ทำทุกอย่างโดยไม่คิดถึงเขาเลย
อืม
คือเราคิดมาแล้วครึ่งหนึ่งไงเราถึงมันถึงพอดีกัน
เออ เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
อีกอย่างหนึ่งความโชคดีของเราคือเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเราอ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนแบบใช้งานใช้การได้สุดๆอ่ะคือให้
เออ
ว้า
ทำอะไรก็
ว
ได้หมดเออ
ทำอะไร
ว้า
นางเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวอะไรเงี้ยแต่ละคนก็
ว
เออ
คือมาช่วยนั่นนู่นนี่คือมา active คือ
เต็มที่เต็มที่ทุก
เออ
ใช่
คน
เอออุปสรรคน้อยเนาะ
คนอุปสรรคค่อนข้างน้อยค่ะแล้วก็ความน่ารักของสถานที่หรือว่าคนแบบรอบตัวที่ช่วยเราอ่ะมันค่อนข้างแบบ
น้อยน้อย ลงตัวหมดอืม
ลงตัวอะไร
รู้สึก happy ไหมกับการจัดงานที่ venue และที่ไม่ใช่โรงแรมคุณโอเคป่ะ
happy เลยเราตั้งใจกับเจ้าบ่าวอยู่แล้วว่าเราไม่อยากจัดโรงแรมด้วยความที่เราจัดโรงแรมมาบ่อยไม่ใช่ว่าโรงแรมไม่ดีแต่ว่า
อืม
เออ
มันแค่ไม่ตรงกับความต้องการของเราได้แบบดอกใช่
แล้วแต่ความชอบเอางี้ดี
อืม
แล้วแต่ความชอบคือบางคนอ่ะสะดวกโรงแรมเข้าใจเขามีแขกเป็นพันคนเฮ้ยต้องไปโรงแรมสิ
กว่าอืม เออใช่
ใช่อืม
ใช่แต่อันนี้คือแค่เราอ่ะเรามองว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราชอบ
ใช่
อืม
อืม
ภาพแต่งงานของเราอ่ะเรามีความฝันว่าเราอยากแต่งใน glass house อะไรอย่าง
อื
อืมอืม
เงี้ยเราก็เลยพยายามหาให้มันตรงกับสิ่งที่เรา
ม
อืม
ชอบ
อืมอืม
อืม
ใช่อะไรแบบนั้นค่ะ
ก็เอาที่เราชอบแหละเอาพูดง่ายๆอะเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืมอืมใช่
งานแต่งอะเอาที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว happy
อืม happy แล้ว
happy
เป็นหลักก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆเติมเต็มความต้องการของผู้ใหญ่เข้าไปให้มันพอดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาผู้ใหญ่ อืมอืมใช่ใช่แต่งงาน
เอออ่ะเผื่อใครกำลังแบบว่า plan งานแต่งงานอยู่ก็เอาไอเดียของไอเนี่ยไป
อ่า ค่ะ
ปรับใช้ adapt ได้นะคะจะได้แบบว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
อืม แล้วก็อยากงานสวยๆนะคะก็
หรือว่าจะมา
ออแกไนเซอร์ นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
จ้างได้ ค่ะ
Consult Create and Co ได้นะ
ได้เออนะคะก็นั่นแหละทุกคนประมาณนี้เนาะสำหรับงานแต่งงานอีนี่ก็คือปกติไม่เคยใส่เดรสใส่เดรสให้นางเป็นคนแรก
อ่า นะคะอืม ค่ะ อ่
สวย
ในงานแต่ง
า
โดยมด X Make Up สวยสุด
เออ ด้วย
สวยมากค่ะ
เรื่องเงียบ
อีกอย่างหนึ่งที่เลือกนานมากคือชุดเพื่อนเจ้าสาวเพราะเพื่อนเจ้าสาวเรา 13คน 13แบบจ้ะ
อืมหลากหลาย
คือโอ้โหสไตล์สุดท้ายเอาไปให้ลองทุกคน
หลากหลายมาก เอ
เออใช่เนี่ย
อจะโอเค
โอเคไหมโอเคไหมไซส์อะไรทุกคนจะได้
มาให้เราก่อนเออ
อืม
มีความมั่นใจมากขึ้น
เออผ่านผ่านผ่าน
ใช่
เออ
ตอนแรกนี้มีเครียดตอนแรกมีนะเครียดชุดเจ้าสาวเพราะว่ามันไม่ใช่เขาแต่พอเขาใส่มาปุ๊บโอโอเคผ่าน
เอาไปให้ลองคือจบ สวย
จบ
ใช่
ลูกเออ
ค่ะ
ทุกคนรอดหมดเลย
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงเออใช่
ใช่ค่ะ
นั่นแหละทุกคนก็ไปปรับใช้กันได้นะคะ
ค่ะ
มีคำถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้เนาะเผื่อเราไปไล่ตอบให้อีกทีหนึ่งนะคะ
อ่ะ เออ ได้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
ตามนั้น บ๊ายบา
บาย
ย